ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP สองร้อยแปดสิบเก้า ตอน หลวงปู่สวงไปให้เลขถึงสิงคโปร์ ความทรงจำเกี่ยวกับชายแก่ๆคนหนึ่ง นั่งชันเข่าอยู่ใต้ต้นมะม่วง มันไม่เคยลืมเลือนหรือว่าจางหายไปจากใจเลย แม้วันเวลาจะผ่านไปกว่าสี่สิบปีแล้วก็ตาม ถึงแม้ว่าตอนนี้ เขาจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ด้วยระยะทางที่ห่างไกล ก็มิได้ทำให้ความศรัทธาที่เขามีต่อหลวงปู่สวงนั้น ลดน้อยลงไปเลย จวบจนกระทั่งเขาได้มาดูคลิปหลวงปู่สวง จากช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จึงทำให้ภาพเก่าๆ หวนกลับมาเด่นชัดอีกครั้ง ใช่เลย ชายแก่ๆคนนั้น ที่ตลอดเวลากว่าสี่สิบกว่าปี เขาไม่เคยรู้เลยว่า ชายแก่ผู้นั้นคือใคร ในวันนั้น เมื่อเขาได้ดูคลิปจนจบ เขาถึงได้รู้ว่าชายปริศนา ที่อยู่ในความทรงจำของเขานั้นก็คือ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนั่นเอง มาฟังเรื่องราวจากคุณนฤทธิ์เป็นการสัมภาษณ์ ทางโทรศัพท์ จากสิงคโปร์ ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกที่คิดว่าเราเห็นหลวงปู่เนี่ยนะ ตอนนั้นถอยระยะเวลาไปกี่ปีเนี่ย
สี่สิบกว่าปีตอนนี้ผมห้าสิบห้าตอนที่ผมเห็นอายุผมประมาณสิบเอ็ดขวบผมอยู่ปสองแล้วนะครับ ตอนนั้นผมก็ขึ้นโรงเรียนช้าขึ้นโรงเรียนอายุเก้าขวบ
ในตอนนั้นคือว่าเราก็ยังไม่รู้จักว่าเออที่เราเจอนี่คือหลวงปู่ใช่ไหม
ครับตอนนั้นยังไม่รู้จักครับกลับจากโรงเรียนมาประมาณสามโมงครึ่งอ่ะประมาณสามโมงสี่สิบประมาณนี้นะผมเปลี่ยนเสื้อผ้าก็มาเล่นกับน้องที่ลานหน้าบ้าน บ้านผมนี่จะต่ำกว่าถนนมากเพราะว่าถนนมันเป็นถนน
อืม
เอเชียถนนสูงกว่าบ้านมากแล้วก็ เวลาลงมาที่ลานหน้าบ้านเนี่ยมันจะลาดชัน แล้วก็จะมีต้นมะม่วงอยู่กลางลานมะม่วงโบราณนะต้นจะใหญ่มากครับ
อืม
ผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ชวนน้องมาเล่นเขย่งกันเล่นโยนฝาเบี้ยเขย่งกัน ตอนมาก็ยังไม่ไม่มีใครนะครับผมมากันสามคน ก็เล่นกันอยู่ เล่นเล่นไปแงะมาที่ต้นมะม่วงเห็นมีคนนั่งยิ้มอยู่อ้าวก็เลยหยุดเล่นสะกิดน้องบอกว่า ใครมานั่งอยู่ที่ต้นมะม่วงมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้ตอนที่มาเห็นกันไหมผมก็ถามถามพวกน้องๆบอกไม่มี แล้วเขามาตอนไหนเขานั่งยิ้มอยู่นะตา
อืม
เรียกเรียกกันว่าตา ก็เลยเดินเข้ามาถามบอกตามาตั้งแต่ตอนไหนนะแกก็ไม่พูดอะไรนะไม่พูดอะไรสักคำนั่งยิ้มอย่างเดียว
อืม อืม
<laughs> นั่งยิ้มแล้วก็กวักมือให้ผมเข้าไปหาผมก็ไม่กล้าเข้าผมก็จับมือน้องกันเขาไว้อยู่ก็กลัวอยู่ๆเขาก็มานั่งอยู่ตอนไหนไม่มีใครเห็นอะไรเงี้ย
อืม
แกยิ้มแกกวักมือให้เข้าไปหา แล้วยื่นห่อผ้าให้มันมีห่อผ้าอยู่ห่อหนึ่งที่แกถืออยู่
แกก็ยื่นมาให้เราเหรอ
ยื่นห่อผ้า ครับยื่นให้ผมให้กวักมือให้ผมเข้าไปเอาผมก็ไม่กล้าเข้าไป
อ๋อ
ผมก็ไม่กล้าเข้าไปก็บอกน้องว่าอย่าอย่าเข้าไปนะเราก็ไม่รู้ตอนนั้นกลัวอยู่ <laughs> ก็ถามให้น้องเข้าไปปลุกพ่อพ่อนอนอยู่ใต้ถุนบ้านให้พ่อออกมาดู
อืม อืม
ว่าใครมาอะไรเนี่ยพอไม่เห็นตอนที่แก อยู่ๆก็เห็นกันนั่งอยู่โคนต้นมะม่วงเลยนั่ง
อืม
นั่งชันเข่าแบบนั่งคล้าย หลวงพ่อคูณน่ะ
ตอนที่เห็นลุงแก่ๆตาแก่ๆที่นั่งอยู่ตรงโคนต้นมะม่วงใช่ไหม แล้วก็แกแกกวักมือเรียกให้มาเอาถุงผ้าเหรอแกย้ายผ้าเหรอ
ครับมันเป็นเป็นห่อผ้าแต่ไม่ไม่ใช่ถุงเป็นห่อผ้าครับกลมๆแกถือกลมๆปั้นกลมๆเข้าไว้
เหรอ อืม
กวักมือให้เข้าไปเอาผมก็ไม่ไปเอา
อ๋อ อืม
ก็กลัวกันก็เลยให้น้องไปเรียกพ่อมาพ่อก็ออกมา พ่อก็มาถามว่าตาไปไหนทำไมมานั่งอยู่นี่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ถามพ่อถามแกก็เนี่ยมองแกก็ยิ้มแกก็ไม่พูดยิ้มอย่างเดียวเลย
อืม
ยิ้มแกแบบเป็นยิ้มแบบมีความคนมีความสุขมากอะไรเงี้ย
อืม
ไม่พูดใครถามอะไรก็ไม่พูดมีแต่กวักมือผมอย่างเดียวให้ผมเข้าไปเอาห่อผ้าผมก็ไม่กล้า
เหรอ
พ่อเขาบอกว่าตาหิวข้าวหรือเปล่า
อ๋อ
ไปตักข้าวให้ตาจานนึงสิ แต่ว่าตอนนั้นฐานะก็ยากจนอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรกินเราก็มีแต่น้ำพริกก็ไปตักเอาน้ำพริกราดข้าวมาให้
อืม อืม
ก็เต็มจานนั่นแหละ
อืม
แล้วมาส่งให้แกแล้วก็น้ำขันแกก็ไม่ไม่รับ ส่งให้แกแกก็ไม่รับก็เลยเอาวางไว้ตรงหน้า
ครับ อืม อืม
แกก็ส่งห่อผ้าให้ผมก็ไม่รับ นี่ก็ถอยออกมายืนอยู่สักระยะนึงประมาณสองวานี่แหละแล้วก็ยืนดูแก จะจะให้แกกินข้าวนั่นแหละก็ไม่อยากดูถ้าเกิดดูแล้วกลัวแกจะไม่กินอะไรอย่างนี้
อืม
พ่อเขาก็เดินกลับเข้าบ้านเข้าไปนอนใต้ถุนบ้านต่อ
อืม
ผมก็ยืนดูอยู่คนเดียวหลานเอ้น้องสองคนก็ กลับไปเล่นกันแล้ว เสียงมันดังเจ้าเจ้าผมก็แงะ
อืม
แงะกลับไป ดูน้องแล้วหันกลับมาอาหายไปแล้ว เนี่ยเนี่ยวายตรงนี้แหละคือว่าแค่ผมกลับไปเสี้ยววินาทีนะไม่ใช่นาทีนะเสี้ยววินาที
อืม เหรอ
ถ้าหายไปถ้าเดินออกไปก็จะเห็นแล้วถนนก็สูงก็จะขึ้นไปก็ต้องเห็นและแค่แป๊บเดียวจะหายไปไหนได้ยังไงเลย
อืม อืม
ผมก็เดินอ้อมต้นมะม่วง เดินหารอบต้นมะม่วง
ได้หาบอกพ่อไหมว่าเออทำไมตาแกหายไปเร็วเลยหรือว่า
ไม่ได้บอกผมก็เล่นกันต่อผมยืนเดินหากันก่อนรอบต้นมะม่วงกับต้นมะม่วงมันใหญ่ เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาไปก็ต้องเห็นสิ
อืม
ทีนี้มันทำไมไวอ้าวแล้วแกกินข้าวตอนไหนอะข้าวทำไมเกือบหมดจานเลยล่ะอะไรเงี้ย
เหรอ
งงตรงนี้แหละ
อ๋อข้าวเกือบหมดด้วยเหรอ
ข้าวเกือบหมดอะเหลือสักประมาณสักสองสามช้อนนี่แหละติดจานแค่นั้นแหละ
เหรอ
ก็นำผมงงตรงนี้แหละเอ้าก็ส่งให้แกแกยังไม่กินเลยแล้วแค่แป๊บเดียวแกก็หายตัวไปแล้วแล้วข้าวก็แหว่งแล้วตัวแกก็หายไปอย่างนี้ผมก็ยังขนลุกพูดถึงตอนนี้ผมก็ยังขนลุกอยู่
แล้วมารู้ได้ยังไงว่าเออตาคนที่เราเจอตอนที่เราสมัยเราเป็นเด็กเมื่อสี่สิบกว่าปีเนี่ยคือหลวงปู่สวงล่ะ
ผมพอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วงช่วงมีอินเทอร์เน็ตผมก็มาเล่นเน็ตผมก็เห็นเข้ามาใน ในกลุ่มคน เล่นพระเล่นอะไรก็มีผมก็ยังไม่ยังไม่รู้ยังไม่ไม่มั่นใจหรอกว่าเป็นหลวงปู่สวงเพราะเห็นหน้าคุ้นๆอยู่
อืม
เขาเอารูปหลวงปู่สวงมาโพสต์มาอะไรต่ออะไรผมก็เอ๊ะมันคลับคล้ายคลับคาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่มั่นใจเพราะผมช่วงนั้นผมก็ฐานะไม่ดีผมก็มีแต่
อืม
มุ่งมั่นแต่ทำงานไม่ค่อยสนใจเรื่องพระเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ลืมลืมมาอะไรมาแต่ว่า ใบหน้าแกยังติดตามมาตลอดสี่สิบกว่าปีผมยังจำได้เพราะผมยังคาใจมาตลอดว่าเขาเป็นใครที่หายตัวได้ไวแล้วก็กินข้าวโดยที่ผมไม่เห็นว่าเขากินตอนไหนแล้วเขาหายไปแล้วข้าวเหว่งอะไรเงี้ย
เหรอ อืม แล้วระยะเวลาที่มันผ่านผ่านมานานๆเข้าเนี่ยแล้วที่มีเน็ตเข้ามาเนี่ยตอนนั้นอยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ที่สิงคโปร์แล้ว
ผมผมมาอยู่สิงคโปร์
เหรอ
ผมมาอยู่สิงคโปร์แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ห่อผ้าห่อผ้าที่แกยื่นให้ก็วางคู่กับจานข้าวนั่นแหละแต่มันว่าไม่ใช่ไม่ไม่ได้เป็นห่อเป็นเสื้อ
อืม
เสื้อลายทาง ลายทางยาวสีเทาสลับขาว
อ๋อ ทิ้งห่อผ้าไว้ด้วยเหรอ
ครับทิ้งเสื้อไว้ให้ตัวหนึ่ง
อื
เสื้อตัวเดียวแต่ว่าแกแกห่อแกปั้นปั้นเป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอลเลยมันกลมมากอ่ะ
ม อืม
แกห่อปั้นปั้นจนแน่นอ่ะ
เหรอ
แล้วก็วางเขาไว้อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเสื้อหรอกผมว่า น้องยังบอกเอ๊ะลองแก้ดูซิมีตังค์อยู่ในนั้นหรือเปล่าอะไรนะน้องยังพูดกันอย่างนี้นะ ก็แก้แก้แก้ออกมา
อืม
มันม้ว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 นแก้ออกมาเอามาขี้ขี้อ้าว เสื้อนี่หว่าเป็นเสื้อเสื้อตัวใหญ่มาก
เหรอ
เอามาทาบเอามาทาบแล้วก็ไปให้พ่อจะให้พ่อใส่พ่อเขาบอกโอ้ยใหญ่มากแล้วปู่ใส่ได้เพราะปู่ตัวใหญ่ปู่ใส่ก็ยังใหญ่อยู่
อืม อืม เหรอ เหรอ อืม
ก็เลยให้ปู่ใส่มาก็ใส่จนนานจนปู่แกเสียไปแล้วเสื้อก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจว่าเป็นเสื้อของหลวงปู่
อืม
มันรู้ได้ช่วงตอนที่เล่นเน็ตเล่นอะไรแต่ผมก็รู้จำหน้าเขาเขาลางใบหน้าได้แต่ว่ายังไม่ไม่รู้ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อืม
จนมาดูคลิปพี่อู๋เนี่ยช่วงแค่ไม่กี่เดือนนี่เองสามสี่เดือนนี่เองเนี่ยที่ผมมามั่นใจนี่
อืม เหรอ
มาดูคลิปพี่อู๋ดูดูแล้วมันมีพลังอะไรมันเหมือนกับว่า
อืม
สะกิดให้ผมนึกนึกนึกให้นึกออกอ่ะ มันเหมือนมีพลังอะไรให้ผมจดจำได้อะไรได้อะไรเงี้ยแต่ก่อนที่ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้คิดอะไรเงี้ย ดู
อืม
ทีละคลิปละคลิปเอ๊ะมัน เริ่มเข้ามาในความทรงจำแล้วโอ้ ถึงบางอ้อแล้วที่แท้แกเป็น เทวดานี่เองนึกว่าทำไมถึงหายตัวได้ไวจังอะไรจังที่แท้ก็เป็นหลวงปู่สวง
<laughs>
และหน้าก็หน้าหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยผมก็ยังนึกว่าโอ้ยใช่แล้วหน้าก็หน้าเดิมแล้วก็ไม่ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยหน้าเห็นตอนเด็กก็ยังตอนที่จำได้ก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่เพราะหลวงปู่นี่คือแปลกมากที่ว่าแต่ละคนเนี่ยปู่ย่าตาทวดเห็นยังไงมันรุ่นหลนรุ่นเหลนก็ หน้าตาก็เป็นอย่างนั้น
ก็นั่นแหละตอนผมเด็กยังอายุสิบเอ็ดขวบผมก็แก่จนขนาดนี้แล้วก็ห้าสิบห้าแล้วก็มาเห็นแกก็ยังเหมือนเดิมอยู่อะไรเงี้ยหน้าแกยังเหมือนเดิมอ้าวก็ยังนึกอยู่เอ้าหน้าแกยังไม่เปลี่ยนเลยก็เห็นตอนเด็กยังไงก็มาเห็นตอนนี้ก็อย่างนั้นเห็นในรูปภาพที่พี่อู๋ลงตามคลิปตามอะไรเนี่ยเอ้าก็เหมือนเดิมอ่ะปกติถ้าเห็นตอนนั้น
อืม อืม
ก็ไม่น่าจะมีชีวิตรอดอยู่แล้วใช่ไหมถ้าคนธรรมดา
อืม อืม แสดงว่าต้องมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่แน่ๆนะหลวงปู่ถึงมาและยังอุตส่าห์หลวงปู่ให้เสื้อด้วย
ครับให้เสื้อตัวหนึ่งให้ปู่ใส่ ตั้งแต่พอผมรู้ข่าวที่ว่าเป็นหลวงปู่แน่นอนแล้วที่เห็นตอนเด็กเนี่ยแกไปทั่วประเทศแกไม่ได้อยู่นี่แกไม่ได้จำวัดใช่ไหม
ใช่ใช่ปู่ไม่มีวัด
แสดงว่าแกแกต้องไปทั่วทั่วทุกที่ที่แกอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อืม
ผมคิดว่าแบบนั้นนะไม่งั้นข้าวผมจะหมดจานไปได้ยังไงแล้วก็หายแค่เพียงเสี้ยววินาทีหันไปกลับมานี่ไม่มีแล้วมันมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยที่ผม
อืม ใช่
จดจำมาเพราะแบบนี้ไงแล้วข้าวก็แหว่ง
อืม อ๋อเราไม่ได้คุยกันเหรอว่าเมื่อกี้ส่งส่งข้าวมาให้จานหนึ่งเอ้ยแล้วหันไปแป๊บเดียวแล้ว
นี่แหละนี่แหละตรงนี้ก็คุยกันอยู่บอกเฮ้ยแล้วแล้วตากินข้าวตอนไหนคุยกันอยู่ตอนนั้นน่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ตอนที่ตอนที่แกหายตัวไปแล้วอะคุยกันก็เลยบอกเอ้าแล้วแกกินข้าวตอนไหนก็วางอยู่ตรงหน้าแกไม่เห็นแกกินเลยแล้วแกหายไปข้าวก็หมดจานเลยเกือบเหลืออีกสองสามช้อนเองนี่แปลกตรงนี้เนี่ยแต่แต่มันก็ช่วงนั้นพวกน้องๆมันก็ลืมกันไปหมดแล้วแต่ผมยังจดจำมาได้ตลอดจนทุกวัน
อืมอืม แล้วจากวันนั้นเราเดินทางมาทำงานที่สิงคโปร์ตอนนี้เออใช้เวลาอยู่สิงคโปร์นานหรือยังเนี่ย
ผมอยู่สิงคโปร์ยี่สิบปีแล้วครับ
โอ้โห
ผมมาตั้งแต่ปีเงินบาทลอยตัวครับที่ฟองสบู่แตกนะครับแต่ก่อนนี้ผมก็ทำงานอยู่กรุงเทพกิจการรับเหมางานก่อสร้างผมรับเหมางานก่อสร้างแบบขาดทุนอะไรอะไรเงินไม่ได้ผมก็เข้าออกต่างประเทศ
อืม อ๋อ อ๋อ แต่ว่ายังจำหน้าปู่ได้ติดตาเลยจนกระทั่งมาดูในเน็ตเหรอ
จำได้ติดตาเลยครับจำได้ติดตาเลยเพราะว่าหน้าแกไม่เปลี่ยนแปลงเลยเจอตอน สุดล่าสุดนี้ก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยตอนที่จำแกได้นะ
อืม
โอ้โหไม่ใช่ใครแล้วผมก็คิดอย่างนี้แล้วผมก็ขนลุกไปด้วย
แล้วตอนพอเห็นพอรู้ว่าเออเป็นหลวงปู่แน่ๆแล้วเออได้ได้ขอโชคขอลาภอะไรปู่ไหม
ผมผมผมไม่เคยขอเลยครับไม่คิดจะขอด้วยเพราะว่ามันอยู่ไกลอย่างนี้เขาจะมาเรื่องอะไรเรื่องคิดแบบนั้นน่ะเพราะว่าเขาว่าอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยผมยังไม่คิดว่าเขาจะแสดงอิทธิฤทธิ์มาถึงนี่แต่เคยแต่ขอให้ขอให้ฝนหยุด
อืม อืม <laughs> ฮะฝนหยุดขอให้ฝนหยุดเด้อ
เคยขอให้ฝนหยุดครับขอให้ฝนหยุดหรือว่าผมไปช่วยหรือว่ามีน้องมีน้องคนหนึ่งที่ก็เป็นเพื่อนในเน็ตนั่นแหละในในเฟซเขาเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องที่เขาขอยืมเงินหมื่นบาทอะไรเงี้ยผมก็ ช่วยเขาได้แต่ว่า
อืม
บอกว่าออกไปส่งให้ไม่ได้เพราะฝนตกหนักมากเลยมันเป็นหน้าฝนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
เออ เหรออ๋อ
ฝนตกหนักมาก
อืม
ครับแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยพี่นับถือหลวงปู่สวงเนี่ย น้องเคยได้ยินชื่อไหมแล้วผมก็ส่งรูปไปให้เขา
เออ
ให้เขาออกมาจุดธูปกลางแจ้ง
อืม
เขาอยู่เพชรบูรณ์ เขาไปหาแม่เขาเรื่องที่นี่แหละที่เขาจะมายึดอะไรเงี้ยแม่เขาก็กระวนกระวายผมก็ให้เขาจุดธูปบอกหลวงปู่เขาชื่อหลวงปู่สวง
อืมอืม อืม อืม
บอกว่าพี่จะไปส่งเงินให้พี่ออกไปไม่ได้
อืม
ฝนตกหนักมากเลยบอกให้ฝนหยุด
อืม
เดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวพี่จะจุดบอกทางนี้อีกทีแต่ผมไม่ได้จุดหรอกผมแค่ยกมือพนมขึ้นฟ้าแล้วก็บอก
อ๋อ อ๋อ
นึกถึงหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ผมจะไปช่วยเหลือคนไปส่งเงินให้เขา
เมื่อเพื่อนมีความเดือดร้อน มาขอความช่วยเหลือ แต่ขณะนั้นฝนตกหนัก ทำให้เขาออกจากที่พักไม่ได้ เขาจึงได้บอกให้เพื่อน จุดธูปบอกหลวงปู่สวง ส่วนตัวเขาเอง ก็ยกมืออธิษฐานจิตถึงหลวงปู่สวงขอให้ฝนหยุดตกในคลิปหน้า เราจะมาฟังกันต่อว่า หลวงปู่สวง จะไปช่วยเขาถึงสิงคโปร์หรือไม่ และเขาจะสามารถช่วยเพื่อนที่เดือดร้อนได้ทันเวลาหรือไม่ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ